หลังจากไปเช็คสมองมาแล้วดีขึ้นไหม
โอ้โหดีมากเลยครับอาจารย์
หมอให้อายามากินบ้างหรือเปล่า
อ๋อให้ครับตัวเบาเลยครับ
เออ
ครับ
หมอให้ยามาเหร
ครับเป็นยาน้ำครับ
อยาน้ำดีถูกใจ
ถูกใจมากครับ
โอ้โห หน้าตาดีขึ้นนะนี่นะ
ครับ
สงบลงไหม
ก็ อีกสักทีก็ดีครับ
<laughs> ไอ้ตั้งทีเดี๋ยวจะพาไป
เอา
เดี๋ยวจะพาไปนะ วันนี้จะพาเขาไปหาคนราศีธนู
ราศีธนูโอ้โหเป็นไงอาจารย์
ธาตุไฟธาตุไฟเขาเป็นคนฉุนเฉียว
เราร้อนไหมครับอาจารย์
เราร้อนเราร้อนไม่ต้องห่วงเราร้อนโทสะร้ายด้วย
โอ้โห
ไม่พอใจมันหักคอเลย
อย่างนี้ชอบครับ
พวกประเภทซาดิสอ่ะ
โอ้ย
ดีเลยนะ จะจัดการนะจัดการได้
ได้ ครับ
แต่มีปัญญาดีนะพวกนี้ฉลาดนะ
ฉลาด
สมองดีพวกราศีธนูเนี่ยนะ
ครับ
นี่ทำอะไรก็ต้องระวังครับนะฮะเขาทำตามความปรารถนาของเขาทำสิ่งที่เขาต้องการนะครับแต่จิตใจมักจะเป็นกุศลนะพวกนี้เป็นดาวพฤหัสนะ
ครับ
คือไม่ชอบในทางบาปนะ ชอบในทางบุญกิริยาภายนอกวาจาก็ว่าเป็นคนดีนะชอบการกุศลแต่บางครั้งก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ก็อาจจะพลิกได้พลิกได้
ครับ
พลิกได้ แต่ว่า คนราศีธนูเนี่ยจะอาชีพจริงๆรับราชการดี รับราชการมันเป็นคนที่ทำงานดีจริงจังนะซื่อตรงดีนะฮะแต่เป็นตำรวจไม่ดีนะ
อืม
เดี๋ยวมันนั่นเก่ง
อ๋อ
เดี๋ยวมันตั้งด่านเก่ง
อ๋อ
<laughs> คุณรู้สึกว่าคนดีขึ้นนะเนี่ย
ใช่ครับเพราะ
ตั้งแต่ไปหาหมอสงบขึ้นเลยนะ
ครับพออาจารย์พูดเรื่องบุญนี่ผมเลย ซึ้งครับซึ้งรถพระธรรมเพราะว่า
เป็น ไง โอ้
เพราะผมเป็นคนสองอารมณ์ครับ
เป็นคน สองอารมณ์
ครับถ้าใครพูดเรื่องบุญนี่ผมไปตามน้ำเลย
ไปตามน้ำเลยเข้าวัดดีไหม
ครับ ดีครับ
ดีมากนะ
ครับผม
โอ้เคยเข้าวัดบ้างไหมเนี่ย
<laughs> ไม่อยากถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้เดี๋ยวผม
ไม่ไงไหม
พูดไปแล้วเดี๋ยวเขาหาว่าผมสายบาปอีก
ทำไม
เพราะผมชอบไปวัดเหมือนกัน
ไปวัดใช่ไหม
แต่วัดอย่างอื่นครับ
วัดอะไรวัดอะไร
ไปวัด <laughs> ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วัดรอบเอวครับ
อ๋อ โอ้คุณนี่จริงๆเลยนะ ผมรู้สึกว่าเป็นห่วงคุณนะ
นะครับ
อาการยังไม่ดีขึ้นอะไรนี่เลย ไม่ได้ดีขึ้นเลย เอาอีกสักราศีดีไหม
อ๋อได้ครับอาจารย์
คนราศีมังกรธาตุดินเนี่ยใช่ไหม
มังกรอ๋อครับ
อันนี้มีคนเป็นคนที่มีทิฏฐินะทำอะไรเนี่ยเขาเรียกว่ามีความแรงกล้า
อืม
จะต้องทำให้สำเร็จพวกธาตุดินเนี่ย
ธาตุดิน
เป็นคนหนักแน่นนะครับนะแล้วก็ไม่ยอมแพ้ใครด้วยนะ ทำอะไรก็ต้องรวดเร็ว แล้วก็รอบคอบ ฉะนั้นถ้าค้าขายทางทะเลจะดีมากเลย
อืม
ไปทางทะเลนะฮะจะดีมากนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นทหารก็ดีนะ
ครับ
จะเป็นนายพลจะปฏิวัติให้ดี
โอ้โห เยี่ยม ครับ
ชอบไหม
ไม่ชอบครับ
ไม่ชอบเหรอ
เพราะว่าผมไม่ชอบเผด็จการครับ
ไม่ชอบเผด็จการโอ้เป็นคนดีเป็นคนดีนะเป็นคนนุ่มนวลนะ
ครับ ใช่ คนนุ่มนวล
เอาคนราศีกุมดีกว่า
ครับ
ราศีกุมนี่ธาตุลมนะ ลมนี่มันก็เป็นพวกที่ก็ เป็นไง พวกธาตุลมนี่ใจเบา
ถ้าลบใจเบาอีกแล้ว
อ่อนไหวไงเหมือนราศีตุลนั่นแหละ
ครับอ๋อ
กลุ่มเดียวกัน
ครับ
ธาตุลมเหมือนกัน
อืม
นี่ลมมัตยูด้วยชอบเปลี่ยนแปลงด้วย
ชอบมันแปะโอ้
ไม่ใช่เบาธรรมดานะฮะ
เปลี่ยน
แบบเคลื่อนไหวใจลอยนะ
ครับ
มีกิริยาท่าทางก็องอาจดีนะ
ครับ
เอางานเอาการนะ บางครั้งก็ดูดีนะแต่บางคราวก็ดูโง่โง่นะ
โอ้แล้วครับโอ้ยิ่งดีครับ
ทำไม
ก็
โง่ดีอ่ะ
ครับก็เรา
เหมือนคุณนี่นะ
โง่ก็เราก็สั่งเขาได้ครับ
อ๋อ
อยู่ในความควบคุมของเรา
อ๋อ
ครับ
อย่างนั้นเลยนะ
คนฉลาดแล้วเราจะไปไหนได้
โง่เจอโง่นี่นะ
โอ้โหยิ่งดีครับ
<laughs> เอาอีกสักราศีแล้วกันนะ
ราศีอะไร
คนราศีมีนแล้วกัน
อ๋อราศีมีน
ราศีมีนธาตุน้ำเป็นคนค่อนข้างจะโง่เขลานะ
ธาตุน้ำโอ้โหมาอีกเลยครับ
มาเลยครับนะ เรียกว่าเจ้าอุบายชอบเปลี่ยนแปลงเหมือนคุณนี่แหละ
อ๋อครับ
ทำอะไรมักจะหลงผิดกิริยาอ่อนโยนดูดีนะแต่ดีข้างนอกแต่ไม่ค่อยจะเหมาะข้างในนะฮะ
ครับ ครับ
แต่อาชีพค้าขายรวยนะ
โอ้แล้วครับโอ้โหยิ่งก็ดีเราต้องเกาะเขาไว้
เกาะเขาไหม
ใช่ครับเพราะเขาท่านี้ค้าขายดี
อ๋อเหรอโอ้คุณจะเกาะอย่างเดียวอ่ะ
ครับ ครับ
โอ้
<laughs>
นี่มีเมียยังเนี่ย
โอ้ โอ้ดูหน้าเลยครับก็จริงที่บอกอะครับ
เออ
ก็
ผมจะได้ไปเที่ยวบอกเขาว่าแล้วคุณจะไปขอใครบอกอย่าไปยุ่งกับมันนะ
ดู แล้ว อ๋อ
นี่มันอาการยังไม่ดีเลยอ่ะ
<laughs> ก็ ก็คบเด็กมันก็เลยเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์
เหรอ
มันจิตใจไม่ค่อยแน่นอน
ผมจะเอา คุณจะออกรายการหลายครั้งแต่ผมไม่กล้าเอาออกนะ
ครับ
วันนี้ก็เลยลองดูสักทีเป็นยังไงเพราะเอาออกกันหมดแล้วเลยคุณยังไม่ได้ออก
ครับ
โอ้ยคุณดีจริงๆนะ
โอ้ดีเลยครับโอ้โห
ดีมากเลย
ครับ
ดีเกินร้อยอ่ะ
โอ้โห มันดีทางบวกหรือทางลบครับอาจารย์
มันดีเกินร้อยไง
โอ้เดี๋ยวเกินร้อย
สติสตังค์คุณไปไกลเลยนะ มันโอ้โหถ้าคุณเรียนวิทยาศาสตร์คุณจะไปไกลมาก
ครับ โอ้โห
ใช่ไหม
ไกลผู้ไกลคน
ไปไกลคู่ไกลคนเลย
ครับ
ผมไปละตัวใครตัวมันก็แล้วกันนะครับ
ครับโอเคครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์